สวัสดีค่ะไอซ์มีนานะคะ วันนี้ไอซ์ก็อยู่ที่ EVEANDBOY สาขาเมกะบางนานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่แบรนด์ที่วันนี้ไอซ์จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ อันนี้เป็นกิมมิคของไอซ์ในวันนี้เลยนะคะ ก็คือแบรนด์เฟรย่าค่ะ แบรนด์เฟรย่าเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์อยู่ 2 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือมาสก์หน้าแล้วก็ cleansing water นะคะมาสก์หน้าของเราเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 6 สูตรนะคะ ด้วยมาสก์ทั้ง 6 สูตรของเฟรย่าเนี่ยไม่เหมือนมาสก์อื่นๆ ตรงที่ว่ามาสก์ของเฟรย่าทำมาจากเส้นใยธรรมชาตินะคะ แล้วก็สามารถแนบสนิทไปกับผิวได้เลย แล้วก็สินค้าตัวที่ 2 ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้กันนะคะ ก็คือนี่ตัวนี้เลย cleansing water นะคะ เวลาที่เราจะมองหา cleansing water เราก็อยากได้ cleansing water ที่ไม่ทำร้ายผิว ไม่ทำให้เกิดสิว แล้วก็ที่สำคัญผิวบอบบางใช้ได้